สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใส่แรงงาน ต่างแดนต่างถิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะครับเมืองนอกเมืองหน้า พ่อแม่พี่น้อง บ้านพี่เมืองน้องทางสปป.ลาวเนาะครับสบายดี เช้ามื้อนี้ก็พ่อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่านะครับ
กินยางเบิดเศร้า
ลุงอ้วนบ้านนาก็มาหาเลาะ
ต่อขอกไก่
คอก
แถวนี้
งัวพ่อแม่พี่น้องนะครับฟาร์มงัวคอกงัวพ่อพี่น้อง ผู้เพิ่นนอนไห้นอนหน้านะครับตั้งฟาร์ม เฮ็ดฟาร์มงัวอยู่น้ำไห้น้ำหน้าพี่ละครับ งัวเพิ่นก็หลายตัวอยู่ลุงอ้วนเห็นมีแต่ตัวงามก็เลยแวะ มาถามข้าวถามข้าวนะครับ
มันละออกไปกินเฮา
ที่เพิ่นอยากปล่อยอยากเปิดราคา
แม่นเบิดแล้วก็ไปหา
แล้วก็มาถาม
เอากรีดยาง
วิธีบริหารจัดการนะครับเพิ่นเฮ็ดจังไดมาจังไดเนาะครับ เขาไปถาม แม่ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของ คอกเจ้าของฟาร์มกันครับ
ออกคอก
กับเก๋เพิ่นกำลังกวดฉี่อยู่เพิ่นครับ
ไม่น่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
แม่อยู่บ้านไหนก็ครับนี่
กุดแจบ
โอ้อยู่กุดแจบ
เออ
สวัสดีครับเจ๊
จ้าสวัสดีจ้า
อันอยู่กุดแจบอยู่คุมทางไหนเนาะคุมทางผู้ใหญ่บ้านนั่นโอ้ผู้ใหญ่สร้างบ่ครับทางเฒ่าแม่นั่นบ่หมู่เอาแหล่บ่
เออเอาแหละอยู่ทั้ง
ศรีบุญเรื่อง
ทง อยู่กลางบ้านหลังวัด
อ๋อครับ
ซอยหลังวัด
มาเห็นนั่นเจเพิ่นกำลังกวดฉี่ง่วยครับเอามาทอนเพิ่นให้ใส่สอบไว้นี่ สาเหตุเป็นยังไงก็ครับแม่คุณแม่คือได้กวดฉี่มันออกมา
มันเห็บ
เห็บ
มันเห็บ
โอ้เห็บหน่อยเห็บใหญ่ครับจังไดนี่
ไง
เห็บใหญ่
เออ ยามเฮากลเฮาไว้หลายเฮากลออกหัวเป็นตุ้มโอโปเอเปน้ำขี้ดินโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่
มันคันเฮาบ่กวดบางทีมันกัดงัวเฮา
คันบ่กวนมันก็ขึ้นกัดงัวอีโตนมัน
บ่มีตัวใหญ่ติ
เออ
เห็บกลมๆบ่
เออ แต่ละเทื่อนี่ดามันได้เป็นกอบลัง้โต
โอ เฮาบ่ได้ฉีดยาอิหยังเอายามาพ่นเอาหยังบ่คือจังได
ฉีดยาเขาว่ายาเห็บยาหยังก็ฉีด แล้วก็อันนั่นน่ะ
ก็เลย
ยาซอก
สาเหตุที่มันเกิดเห็บนี่มันเกี่ยวกับหยังล่ะครับมันชื้นมันเปียกบ่คือจังได
เขาเจ้าว่าซอก เออ คอกมันแฉะเขาเจ้าว่า
คอกมันแฉะ
เออ
เฮาบ่ได้เอาปูนขาวปูนหยังมาห้อยบ่
โหย โหยยามแล้งยามฝนนี่มันแฉะหลายนี่ มันอยากแพ้ตีนงัว
โอ้คันเฮา
มันเค็ม
ห้อยหลายก็แพ้ตีนงัว
เออ
เป็นเล็บเน่าเล็บ เจ็บ
บ่มันบ่อยากเข้าคอกเลยล่ะงัวน้อยนี่เข้าไปแล้วเหยียบแล้วสังเกตเบิ่งเทิงเหี่ยวใส่เทิงถึงนั่น
โอ้มันสิเข้ม
ตีนนี่ทก
โอ
สั่นเตะดึบดับดึบดับ
้ ครับครับ มันสิแพ้
สังเกตเบิ่ง
ประสบการณ์เลี้ยงมาเฮาว่ามันแพ้ตีนแพ้เล็บมันเนาะ
เออ เออแพ้ตีน งัวน้อยซุมเป็นนี่บ่อยากเข้าไปแล้วก็จักทกจักทัง ถีบหน้าถีบหลังมาสังเกตเบิ่ง
โอ้เฮาก็เลยได้ ก็ดีนิดนึงเด้ผมว่าได้ทำความสะอาดคอกพร้อมเนาะ
เออก็หั่นล่ะ
ได้กวาดขี้กวาดเยี่ยว
ลงเฟซลงถามเบิดเขาเจ้าก็ว่ามันเป็นน้ำคอกแสะ
โอ้ผู้มีประสบการณ์เพิ่นก็ว่าเป็นน้ำคอกแฉะ
ถาม เออ คอกมันก็มันสิแสเฟี
โอ้
งัวถือกว่ามีรถขนปูนแล้วได้ใส่แบบนี้
ยงก็เก็บไว้หั่นเด้
<laughs> เจ้เราขยันครับเราว่าไว้รถขนปูนว่าซั่น
เขากวดออกสิก็ไข่แน่
ใส่สอบลากมา เออมันก็ให้ได้หลายตัวนะครับพุ่นน่ะ
เออ
สอบไปแล้วครับจำหน่ายนี่
50 บาท
เตรียมมีพี่น้องเพิ่นอยากมาไปใส่สวนยางใส่ไร่ใส่นา
โอ้ยใส่บ่ได้ขายบ่ได้
บ่ได้ขายบ่
ยางเจ้าของกันเบิด
<laughs> แต่ยางเจ้าของก็บ่พอใส่
ใส่ยางใส่หญ้าให้งัวกับปลูกหญ้าให้งัว
ครับ โอ้คันขายคันจำหน่ายก็สอบละ50 บาทติ
ใส่ต้นมะพร้าว
โอ้ดี
พร้าว 50ต้นก็50สอบละ
ครับ เพิ่นก็
ต้นผักหวานแน่พุ่น
ปลูกฮอดผักหวานครับ
ผักหวาน ไปไล่สดในลำโพง
เพิ่นมาอยู่ไร่อยู่นา
แม่นเบิด
ลุงอ้วนมาพามาเบิ่งครับ บ่เฮ็ดน้อยๆอย่างนี้ครับหลายอันหลายอย่าง เพิ่น บวกความขยันพร้อม
พร้าว50ต้น
พวกน่ะพาน้ำหอมอีก50ต้น
เออหลัง
สวนยางอีกครับจักไร่ครับสวนยางนี่
13
สวนยาง13ไร่ลงเปิดนาแล้วตัวนี้บ่
เปิดกรีดได้สิได้สองหน้าหน้าสองแล้ว
โอ้
ปองปอง
ไปใส่พ่อบ้านไปใส่เบิดครับแต่พ่อไปใส่เบิดนี่คือบ่เห็นผู้ชาย
ไป เฮ็ดงานกรุงเทพพุ่นอยู่นอกก็ไปนอกไปนาพุ่น
โอ้ ผู้หนึ่งก็ไปนอกไปหน้าหาเงิน
เออหาเงินผู้ชายอยู่พุ่นเบิด
โอ้เอาอยู่ต่างแดนต่างถิ่นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ไปหาเงินหาคำก็ได้
หาเงิน
ให้สู้ๆกันหมัน
เฮาอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้หยังเฮ็ดแต่นา
ผู้เก้เพิ่นก็
เอา
บริหารจัดการฟาร์มท่า
นั่นล่ะ
เลี้ยงงัว ถามเราว่าจะเปิดบ่ราคาเราว่าพันเปิดงัวถือโพดว่าซั่น
<laughs> ถือ
<laughs> มีแต่ซื้อเข้ามาฟาร์มว่าซั่นบาดนี้
แต่อยากเอาเขา
เออ
หาตัวงามๆมาเขาอยู่
ผู้ใดมีงัวงามก็ติดต่อมาทางลุงอ้วนเด้อ
เออ
สิมาประสานเจแล้วให้เราอยากได้งัวงามอยู่
เออ
สิแม่พันธุ์แม่บกก็ได้ โอ้ผักหวานผักหวานป่าเฮาเดี๋ยวบ่ครับคือผักหวานพันธุ์ผักหวาน
หวานป่าน้ำปลูกน้ำเนี่ยแม่นเบิด
อืม
ในทางเขานี่
ปลูกไว้ธรรมชาติ
ต้นมันธรรมชาติ
สิได้ซื้อได้ขายได้บัดต่อไปนี่เนาะ น้ำเฮาจังไดครับได้อยู่ได้กินจังไดเนี่ยใช้เบิ่งจังไดน้ำนี่
น้ำโซลาร์เซลล์
น้ำเจาะน้ำโซลาร์เซลล์คือกัน ไฟฟ้าก็บ่ทันมีอยู่กลางโคกครับ
บ่มีแล้วขออยู่จักยามใด
กลางโคกกลางป่า
เออ
อยู่นี่เขตได้รับผิดชอบครับนี่
บ้านโคก หน้าหนัง อบต.หน้าหนัง ขออยู่แล้วล่ะก็จักแม่
โคกพัฒนาเฮาหมู่10เป็นผู้รับผิดชอบเนาะหม้องนี้เนาะ
จ้ะ
ฝากไปหาเด้อท่านสมาชิก
เออ
นายกเอ้ย เมืองแง่ง ราษฎรหมู่บ้านของท่านเด้อนี่ ผู้อยู่กลางโคกกลางป่าผู้มักเกษตร
แม่นเบิดไปนี่
หาน้ำ
อยู่นี่เบิดแล้วนะ
สิใช้บ่มีเพิ่นแม่นจ่อน้ำแล้วก็ มาเฮ็ด ฟืนเฮ็ดไฟให้เพิ่นแน่นี่
ได้แต่ไฟนั่นล่ะ
เอาไฟพ่วงเข้ามาเนี่ยมันก็บ่ไกลต้นจากถนนใหญ่เข้ามานี่
น้ำเขาเจ้าได้เบิดแล้วเจาะ
ครับ
น้ำส่วนตัวบ่ทันได้โอ้ยสบาย ได้ไฟมา
ครับ
เอาไปในมันก็หมู่บ้านเพิ่น
ถ้ามีไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยก็ตามที่ผมเข้ามาเนี่ยก็ผู้เขานอนไห้นอนหน้าหลายที่แถวนี้เนาะ
เออนอนหลายสาย
โอ้
แต่ปากทางหมดลงมา
ผมว่ามีทางถนนเส้นนี้แหละทางซอยเข้ามาน้ำไห้น้ำหน้านี่ คนมาอยู่ไห้อยู่หน้าหลายผมเบิ่งเลยมีแต่ของงัวของควายเต็มเลย
อยู่ในหันก็มี
งัวจักตัวครับนี่ทำไม
บ้าน งัวจักตัวละสาม
งัว13ตัวครับ13ตัวงัวนี่มันเป็นพันธุ์นั่นไทยกลางเฮานี่ตัวเนาะ
ไทยงัวกลาง
งัวลาดก็มีครับงัวเลือดร้อยก็มี แล้วก็มีงัวไทยกลางครับ มันเป็นโรคเป็นภัยหยังบ่ยะแม่
บ่เป็นนะ
ยาก็บ่ได้ฉีดได้กรอกตัวอันบ่
บ่ได้ฉีดแต่ผู้หลังยามเขาเจ้าประกาศ
อ๋อให้ปศุสัตว์เพิ่นมาฉีดให้ติ
ปศุสัตว์
ปล่อยไปเลี้ยงเขาได้ครับนี่
ลงทงพุ่นล่ะ
อ๋อยามเช้าให้กินเฟี้ยงก่อนติ
กินเฟียงมีหญ้าอยู่ปลูกหญ้าเอาเขาคอกหญ้าบ้านไร่นึงนี่ล่ะ
โอ้มัน การบริหารจัดการมันกับปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้าไปเป็นไร่สองไร่พุ่นละ
หญ้ากระเป๋ามาตะบันน้องหอยล่ะพัน
โอ้ โอ้เผาถ่านพร้อมผู้ใดมาเอาเข้าเตาให้นี่
ของพี่เขย
โอ้ของพี่เขยของพ่อลุง
อันเจ้าของเฮ็ดก็จ้างคนมีแต่จ้าง
จ้างคนตีไม้ก็หลายหลายครับพี่น้อง ไม้ป่ายืนต้น ไม้ยืนต้นไม้จิกไม้หั่งครับอันนี้อยู่กลางโคกกลางป่าก็คักเด้ครับนี่ เพิ่นก็มานอนไห้นอนนาคือลุงอ้วนนี่ละ งัวเพิ่นก็หลายตัว ไทยเลือดร้อย
พาไปไล่สดต้นผักหวานผู้ใดต้องการอยาก
ไทยเลือดร้อยแล้วก็ มีไทยกลางครับ เพิ่นว่าก็บ่เป็นโรคเป็นภัยละอากาศบริสุทธิ์ดี
บ่ใครเป็นนะ
ครับ แม่เราว่าจะพาไปเบิ่งต้นผักหวานว่าซั่น ผู้ใดอยากได้ก็ พิกัดก็อยู่พี่ละครับ กลางโคก โคกพัฒนา คำสว่าง หนองหอยห้วยคู่ กองขันครับอยู่กลางโคกนี่แหละครับ ระหว่างนี่แหละ เพิ่นปลูกผักหวานครับ ปลูกพืชผสมผสานหลายอะไรอย่าง ขาดแต่ไฟอย่างเดียวเด้อท่านนายกเอ้ย ท่านสมาชิก หมู่10เบิ่งแย่งลูกบ้านเด้อนี่ พี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดการเกษตรนี่
ต้นผักหวาน
ทางเข้ามามีแต่ ผู้นอนไห้นอนนาพี่น้องเอ้ย ขาดแต่ไฟอย่างเดียวเด้อสิเฮ็ดหยังกัด ติดติดขัดอยู่นี่อันนี้ป่าผักหวานบ่ครับนี่
เออแม่นเบิดแล้วนี่
โอ้ผักหวานป่าครับ ผักหวานป่าผักหวานธรรมชาติโอ้ยแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับเป็นต้นผักหวานนี่ครับนี่ นี่แต่ผักหวาน
คงต้องการ
ผักหวาน ผักหวานเขาปลูกเอาบ่ครับหรือจังไดนี่หรือเกิดธรรมชาติ
ธรรมชาติ
โอ
ยังรักษาไว้ไว้ยามออก
้ตะเก่าตะเดิมครับตะพ่อตะแม่ครับ
เออ
ว่าน่ะ
พอตะแมงเนี่ย
มีน้ำใส่เพิ่นเนาะ
เออ
เพิ่นสิแตกยอดได้นี่สิได้ขายได้นี่
มันแตกเองอันนี้ ฝุ่นกับแม่นฝุ่นแม่นเบิด
เพิ่นครับมีแต่ปลาผักหวาน อันนั้นตะล่อมผ่าสแลมแม่นมีหยังครับนี่
แล้วล้อมบ่ให้ไก่เข้าไปเคลียร์ต้นพร้าว
โอ้
เออ ต้นผักหวานเบิดน้ำมันน่ะ
มีแต่ผักหวานเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นมา อันกะเพราน้ำหอมครับพร้าวน้ำหอมหลายปานใดครับนี่
52ต้น
โอ้ใกล้สิได้หมากได้ผลแล้วตัวนี้
เป็นแล้ว
เป็นแล้วบ่
เป็นแล้ว มันได้ปีนึงแล้วเนี่ย
เฮาได้
กำลัง เริ่ม
ใส่น้ำบ่ครับรดน้ำบ่
ใส่ตัววางท่อ PVC เลย้
โอ ใส่ระบบ
เปิดก๊อก
จัดการ
น้ำใส่
ท่อน้ำ PVC ครับ
พุ่นแท่งมันอยู่พุ่น
โอ้ใส่บาดาล
มันบาดาล
พลังงานโซล่าแล้วก็ วางท่อ
โซลาร์เซลล์
น้ำ ใส่ต้นเผาครับเป็นหมากเป็นผลมาแล้ว
นี่ ต้นผักหวาน แม่นเบิด
ผักหวานเหรอพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ผู้ใดต้องการงามฤดูมันคง โทรมา
ช่วงไหนครับมันปงนี่เฮ้ยบางยอดเฮ้ยจังหน่อยนี่เนาะ
จักน้อยนี่ละเนี่ยใบโล้นเนี่ย
กุมภานี่เนาะ เนี่ย
โทรมาหาตู้อ้วนโลดตู้อ้วนั
คร บมาหาพ่อลุงอ้วนบ้านนาเลยครับ
เออ เออ
สิพามาเก็บผักหวานน้ำพี่น้อง
เออ
ผักหวานป่าด้วยครับนี่ ราคาเป็นกันเองราคาเป็นเกษตรกรราคาเกษตรกรครับ ผู้ใดอยากผักหวานเคียงใส่ไข่มดแดงจังหน่อยนี่ครับ
เออ
เบิดเท่านั้นเลยนี่ มดแดงกับโคกมดแดงครับนั่นนี่
ข่าว
โอ้ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้เลยครับนี่ เป็นแหล่งเรียนรู้ได้
เอาไปทายเลยคุณซุปมันเป็นคุณ
ครับ ข้าวน้ำหอมก็เป็นหมากแล้วพี่น้องเอ้ยใส่อ่อนในบ้านนี่
เป็นคุณแต่สะอ่อนน้ำต้นมันเป็นน่ะ
ลูกอ้วนก็มาอยู่กับพันเป็นรูปเป็นร่างปานนี้
เออ
จักปีแล้วครับแต่มาอยู่นี่
ห่วย
ฮะ ออกมา
7 8 9 ปีแล้ว
โอ้10 ปีสไปเนาะ
เออเอา10 ปีละ
เพิ่นเริ่ม เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วบักพร้าวน้ำหอมเพิ่นก็เริ่มเป็นหมากเป็นผลแล้วครับ
ตั้งแต่จากโควิดมานี่นับมึงดูจากปี
โอ้สิเข้า10แล้ว
เอาตั้ง10 ปีจากโควิด
ครับ
นี่ลูกสาวคนนี้มาจากจีนเนี่ย
โอ้อันนั้นเจ้เพิ่นมาจากจีนบ่เนี่ย
จีนคือโควิดแล้วค่อยได้มา
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศนอกครับอยู่ประเทศจีน อันนี้ก็หวายพี่น้องเอ้ยมีฮอดหวายบ่เนี่ย
เออ
ครับนี่หวายหวายหวาย
เป็นหมากนะงามหมาก
หวาย หวายใหญ่ครับ โอ้มื้อนี้ถือว่าลุงอ้วนมา
บ่ไปก็มาปลูกนะมาปลูกไว้ถ้ากินนี่แหละ
ถ่ายบรรยากาศ เกษตรตัวจริงครับ นี่แหละนี่เกษตรตัวจริงเลยนี่ มีทุกอย่างครับ เพราะว่าจะเป็นไผ่ ข้าวหวาย
เลี้ยง
ได้อยู่ได้กินครบวงจรครับ ขาดแต่ไฟอย่างเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย ทางลุงอ้วนเข้ามานี่ มีแต่พ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นนอนไร่นอนนาเหตุการณ์เกษตร ถ้ามีไฟฟ้าเข้ามาให้เพิ่นเลยนะโอ้ยแห่งสิครบวงจรครับ
บักม่วงยามนั้นก็บ่อึด
ครับ มีแต่ป่าผักหวานครับพ่อแม่พี่น้อง อ้าวหูมองแล้วมองเก็บผักหวานมานี่ พี่น้องเอ้ย ครบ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  มื้อนี้ถือว่าลุงอ้วนพามาท่องเที่ยว
โอ้ยเจ็บ
เบิ่งพี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดเกษตร ครบวงจรครับ พืชผลทางการเกษตร ผักหวานป่า อยากได้น้ำพร้าวน้ำหอมก็ติดต่อมาครับ ผักหวานก็ จักหน่อยก็ออกยอด แล้วครับนี่ ที่ได้เก็บผลผลิตแล้ว ช่วงกุมภาไข่มดแดงก็สิออกพอดี
เออ
ราคาเกษตรกรครับมาเยี่ยมมายามครับพี่น้องทางโคกพัฒนา
ส่งเนี่ย ขายโลละ200
ครับ
250เขาเจ้าก็มารับ
โอ้โลนึงก็ เอียดพุ่นละผักหวานบ่นี่
ที่จริงก็ขาย300ว่าเขาเจ้ามารับไปขายก็ให้เขาเจ้า
ครับ โอ้ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามารับไปขายพร้อมติครับ
โอ้ยมีเลยเนาะ
โอ้หลายครับ เพราะว่าต้นผักหวาน
ขายน้ำบ้านขาย
แต่ต้นเดียวเนี่ยก็เป็นหลายเงินแล้วนี่
ได้อยู่ดอก มื้อละ300 400
ปวดนะ
500
รายได้ตะเก็บ
เดือนละเทื่อ
ผักหวานขายเสาละ500ครับพ่อพี่น้อง นอกเหนือจาก พืชผลทางอย่างอื่นนำ เลี้ยงงัวเป็นอาชีพเสริมได้ครับนี่
เออ
เลี้ยงงัวเป็นอาชีพเสริม
เลี้ยงงัวเลี้ยงไก่พร้อมว่าหาก็เลี้ยงไก่
ไก่พันธุ์บ่ครับหรือไก่หยัง
ไก่บ้านเฮานั่นล่ะเลี้ยงส่ง
ไก่บ้าน โลเท่าไหร่ครับไก่บ้าน
โลละ100
ครับ
มีแต่บ่มีไก่ขายให้เขา
โอ้ อันนี้ถือว่า เป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้นอนไร่นอนนานะครับ ผู้ใดอยากมานอนไร่นอนนามีประสบการณ์ อยากเรียนรู้ประสบการณ์จากผู้เหตุการณ์เกษตรนะครับก็ เรียนเชิญหน่อยเด้อ
ได้คอกไก่
พี่ละพี่น้องทางบ้านโคกพัฒนานะครับเพิ่นมา
เลี้ยงไก่นะ
สร้างหลักปักฐานอยู่ไร่อยู่นาเพิ่นก็บ่อยากเข้าบ้านนะเบิ่งแล้ว อันนี้แม่ซื้อว่าไงครับขอโทษขออนุญาต
ยายตวน
ครับยายตวนว่าซั่นโคกพัฒนาเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาอยู่ไร่อยู่นา
คุณน่ะเบิ่งมาบักบวบ
ตำบลนาหนังเฮานี่ล่ะโพนพิสัยนี่แหละครับ
บักบวบกับปลูกก็เป็นต้นไม้กินก็บ่ได้
ครับ เพิ่นปลูกบวบไว้ก็ ย่อยย้ำยางอยู่พุ่นน่ะเต็มต้นอยู่พุ่นมันแห้ง บวบเพิ่นก็ได้ ฮอดฟาร์มไก่ ไก่บ้านเฮานี่นะครับ
ขายมีแต่โลละร้อยละร้อย
ครับ
ขายแต่เทื่อละ3,000 4,000 2,000ก็หน่อยเบิด
งัวเพิ่นก็มีแต่ตัว เหลี่ยมๆงามๆนี่แหละครับ สม ใน ภาวะอยู่ในช่วงฤดูแล้งก็ได้ ถนนเส้นนี้เข้ามามีแต่พ่อแม่พี่น้องผู้มานอนไร่นอนนาครับ อยู่กลางโคกกลางป่าคักเลย อันนี้งัว แล้วก็มีแต่ตัวอ้วนงามๆอยู่แล้วก็ว่าบ่ทันได้เปิดราคาดอกว่าซั่น คันเปิดลุงอ้วนก็สิขอเบอร์ขอหยังอยู่แล้วว่าบ่ทันได้เปิดดอกมีแต่สิซื้อเข้ามาว่าซั่น ช่วงนี้ก็ได้
รู้
อันนี้พอคุ้มฝูงบ่ครับนี่
จ้ะ
โอ้เพิ่นได้จักปีแล้วครับดิ
โอ้ยมัน3 ปีวะ
เป็นเวียกเป็นงานไปแล้วนี่ ผลงานแก
เป็นแล้วเป็นแล้ว
อ๋อได้ลูกหลายแล้วติหลายตัวแล้วติ
เพิ่นผสมพันธุ์มาเพิ่นเอิ้นบัก 500
โอ้ ครับ
เอานำเพิ่นมา
มั่น บ่มั่น เพิ่นกำลังเป็นบ่าว กำลังเป็นเวียกเป็นงาน ครับสำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอจบคลิปในการถ่ายทำ เกษตรกรนะครับพ่อแม่พี่น้องทางโคกพัฒนาตำบลนาหนังเฮานี่แหละ ผู้เพิ่นมาอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะครับ สนใจทางด้านผักหวานก็ ติดต่อมาทางลุงอ้วนบ้านนาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆผู้สำหรับผู้พ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามารับเบิ่งรับชมคลิป ของลุงอ้วนก็ได้ ขอให้พ่อพี่น้องเฮาจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ